เปลี่ยนจากกล้อง Fullframe กลับมาเป็น APS-C work หรือเปล่า วันนี้เดี๋ยวเรามาคุยกันครับ
Alpha.
สวัสดีครับ ผมก๊อตจากช่อง GojiGOD นะครับผมวันนี้เนี่ยผมก็อยากจะมาทำคลิปพูดคุยแบ่งปันประสบการณ์แล้วก็มุมมองของการใช้กล้องกันนะครับว่าทำไมเนี่ยผมถึงตัดสินใจเปลี่ยนเซตเก่าที่เป็นกล้อง Fullframe เนี่ยกลับมาใช้เป็นกล้อง APS-C ตัวใหม่ล่าสุดจากทาง Sony อย่าง Sony A6700 กันนะครับผมก็จะเป็นการแชร์มุมมองแล้วก็รีวิวเจ้าตัว A6700 สั้นๆให้ทุกคนได้เห็นกันนะครับว่ามันคุ้มค่ากับการรอคอยหรือเปล่าแล้วก็คาดหวังไว้อย่างไรแล้วมันตอบโจทย์ตรงนี้หรือเปล่านะครับอย่างแรกเลยที่ทำให้ผมตัดสินใจกลับจาก Fullframe มายัง APS-C เนี่ยก็คือเรื่องของน้ำหนักนั่นเองครับแค่พูดนี่ก็รู้สึกแบบปวดหลังขึ้นมาเลยนะคือบางทีเนี่ยเวลาไปเที่ยวอะไรอย่างเงี้ยผมเนี่ยมักจะพกกล้อง1ตัวไปพร้อมกับประมาณเลนส์ถึง2ตัวก็คืออาจจะเป็นเลนส์ wide แล้วก็เลนส์ fix หรือว่าเลนส์ซูมแล้วก็เลนส์ fix อะไรอย่างเงี้ยเนาะตรงเนี้ยก็จะมีน้ำหนักของทั้ง setup เวลาแบบไปเที่ยวทีหนึ่งอ่ะประมาณ2กิโลกรัมนะแบบในกระเป๋าห้อยหลังไปอะไรอย่างเงี้ยซึ่งมันทำให้ความสะดวกสบายแล้วก็ความ flow ต่างๆในการที่แบบเราจะเดินไปเดินมาหรือว่าวิ่งหรือว่าอาจจะแบบเปลี่ยนสถานที่บ่อยๆอะไรอย่างเงี้ยมันอาจจะไม่ค่อยสะดวกเท่าไหร่ก็เลยรู้สึกว่าเฮ้ยหรือบางทีเนี่ยกล้อง APS-C เนี่ยอาจจะเป็นคำตอบสำหรับเรานะแต่ว่าที่ผ่านมาเนี่ยด้วยความที่กล้อง APS-C จากหลายๆค่ายที่เป็นแบบ mirrorless เนี่ยก็ได้มีการเปิดตัวแบบนานๆทีอะไรอย่างเงี้ยโดยเฉพาะของ Sony เนี่ยก็ทิ้งห่างมาประมาณ 3-4 ปีแล้วเนาะสำหรับรุ่นปัจจุบันอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรอแล้วก็แบบว่าเป็นจังหวะที่เจ้าตัว A6700 เนี่ยได้เปิดตัวพอดีนะครับผมเลยแบบว่าตัดสินใจแบบ pre-order ไปเลยนะแบบว่าแค่แบบว่าเฮ้ยมันเป็น APS-C ที่น้ำหนักเบาๆแน่นอนอะไรเงี้ยก็น้ำหนักของเจ้าตัว A6700 เนี่ยก็คือประมาณ490กว่ากรัมนะตรงนี้ก็ไม่รวมเลนส์นะครับผมก็ถือว่าทำออกมาได้ประทับใจแล้วก็แบบว่าเนี่ย โยนเล่นได้เลยเนี่ยตรงเนี้ย <laughs> แต่ว่าไม่โยนดีกว่านะก็แบบว่าจับได้เต็มไม้เต็มมือด้วยนะครับเพราะว่า grip ของเขาเนี่ยค่อนข้างมีขนาดใหญ่ถือว่าค่อนข้างจะเบามากๆนะถ้าเทียบกับเทคโนโลยีที่แบบว่าเขาได้อัดแน่นเข้ามาในตัวนี้แล้วก็ความเป็นแบบไฮบริดต่างๆที่สามารถถ่ายทั้งภาพนิ่งแล้วก็วิดีโอได้อะไรอย่างเงี้ยผมมองว่าก็ถือว่าเป็นเหมือนการพัฒนาการของการผลิตกล้องเลยแล้วกันนะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยผมก็จะใช้เจ้าตัว DSLR เป็นหลักเนาะไม่ว่าจะเป็น APS-C หรือว่า Fullframe รวมไปถึงฝั่งของ Sony เองเนี่ยก็ได้มีโอกาสอยู่กับ A7 Mark III มาเป็นประมาณปี 2 ปีอะไรอย่างเงี้ยนะก็รู้สึกว่าน้ำหนักโดยรวมทั้ง setup เนี่ยไม่ว่าจะเป็น body อย่างเดียวหรือว่ารวมเลนส์ไปแล้วเนี่ยรู้สึกว่าโดยรวมเนี่ยมันก็ยังมีความแบบหนักแล้วก็อาจจะไม่คล่องตัวนะเวลาที่เราจะเปลี่ยนสถานที่เดินทางบ่อยๆหรือว่าต้องมีการเดินเยอะหรือว่ามีความแบบต้องการความคล่องตัวสูงอะไรอย่างนี้นะครับรวมไปถึงในเรื่องของเลนส์นะครับผมที่เลนส์ของ APS-C เนี่ยโดยรวมเนี่ยมักจะมีน้ำหนักที่เบาแล้วก็มีขนาดเล็กกว่าของ Fullframe นะฮะแต่ว่าถ้าเราจะใช้เลนส์เกรด Pro หรือว่าพวกเลนส์ G Master อะไรเงี้ยอันนั้นก็จะต้องแบบยอมเพิ่มน้ำหนักไปอีกหน่อยนึงนะแต่ผมพูดถึงในแง่ของแบบว่าเลนส์ทั่วไปที่แบบเป็นระยะพื้นฐานหรืออาจจะเป็นเลนส์ fix เริ่มต้นของกล้องแบบแต่ละประเภทอะไรเงี้ยเนาะมันค่อนข้างจะแบบเป็นมิตรกับเรามากกว่านะครับผมแต่ทางนี้เนี่ยเอาจริงๆแล้วเจ้ากล้อง full frame แล้วก็เลนส์เนี่ยมันก็ไม่ได้หนักไปซะทุกตัวทีเดียวนะครับผมบางทีเราอาจจะต้องไปเลือกตัว body ที่มันแบบว่าค่อนข้างจะเป็นมิตรเนาะไม่ว่าจะเป็นตัว ZV-E1 หรือว่าจะเป็นตัว A7C อะไรอย่างเงี้ยเนาะตรงนี้ก็จะมี body ที่คล้ายๆกันนะครับแล้วก็ลักษณะของจอเนี่ยก็จะเป็นแบบ flip คล้ายๆกันตรงเนี้ยก็น้ำหนักก็ใกล้เคียงกันเหมือนกันก็ถ้าใครที่มีเลนส์ full frame อยู่แล้วเราต้องการประสิทธิภาพที่เป็นเรื่องของเซนเซอร์แบบ full frame ที่แบบมีขนาดใหญ่อะไรอย่างเงี้ยเนาะสองตัวนั้นเนี่ยก็จะเป็นหนึ่งในทางเลือกที่น่าสนใจนะครับแต่ในโจทย์ของผมเนี่ยที่แบบว่าไม่ได้มีเลนส์เดิมมาแบบแต่แรกเลยนะเพราะว่าเวลาเราเปลี่ยนค่ายทีนึงเราก็ขายทั้งเซตทิ้งไปเลยรวมไปถึงเราต้องการกล้องที่มันแบบเล็กแล้วก็พกไปได้ทุกที่จริงๆเพราะว่าเรามีการไปถ่าย vlog ออกอีเวนต์หรือว่าไปเจอกับพี่ๆนักสะสมมากมายเนี่ยตรงนี้เนี่ยมันต้องการความคล่องตัวสูงนะครับผมซึ่งเจ้าตัว A6700 เนี่ยที่ออกมาล่าสุดเลยก็ค่อนข้างจะตอบโจทย์ผมอย่างเต็มๆเลยนะครับ ข้อ 2 ระบบโฟกัสที่แบบว่าฉลาดมากๆแล้วก็แบบมี AI มาช่วยในการแบบประมวลผลโฟกัสอะไรอย่างนี้เนาะคือด้วยความที่ผมอาจจะใช้กล้องรุ่นเก่ามาพอสมควรแล้วก็ไม่ได้แบบตามพวกเทคโนโลยีของ mirrorless ในปัจจุบันของหลายๆค่ายอะไรเงี้ยการมาถึงของ A6700 เนี่ยที่เขาได้เคลมว่ามันมีการโฟกัสที่ไวมากๆแล้วก็มีระบบ AI ที่ฉลาดขึ้นมาช่วยในการโฟกัสเนี่ยผมว่าค่อนข้างจะตอบโจทย์กับงานที่เวลาผมเนี่ยต้องไปออกอีเวนต์แล้วก็ต้องไปโฟกัสพวก วัตถุของเล่นของสะสมหรือว่าแบบบางทีเราไปถ่ายตามหน้าคนหรือว่าดาราอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าตรงเนี้ยมันทำให้เราเนี่ยมั่นใจมากขึ้นนะที่จะแบบว่าเหมือนพกกล้องแล้วก็เลนส์ที่เป็น auto focus ของค่ายอะไรเงี้ยแล้วก็ไปถ่ายแล้วก็ปล่อยให้มันแบบauto ไปเลยอะไรเงี้ยเมื่อเทียบกับยุคก่อนที่อาจจะต้องมีลุ้นวืดบ้างไม่วืดบ้างอะไรเงี้ยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นการทดสอบโดยการตั้งกล้องไว้นะครับ แล้วก็ผมจะเดินเข้าเดินออกเนาะ แล้วก็อาจจะมีแบบหมุนข้างบ้าง หรือว่าถือวัตถุอื่นบ้างอะไรอย่างเงี้ยนะครับ ระบบโฟกัสติดตามใบหน้าเนี่ยก็ค่อนข้างทำออกมาได้อย่างประทับใจเนาะ สมมุติว่าเราไปถ่าย vlog หรือว่าไปถ่ายคลิปที่แบบว่าต้องมีการติดตามใบหน้าของบุคคลเนี่ย ก็รู้สึกว่ามันมั่นใจขึ้นเยอะเลยนะครับ อีกหนึ่งจุดขายที่ A6700 ที่เขานำมาชูเลยเนี่ยก็คือระบบโฟกัสเนี่ยมันใหม่แล้วก็ฉลาดมากๆอ่ะ มันอยู่ใน body ที่แน่นอนว่าเบาอย่างเงี้ย ก็เลยแบบตัดสินใจเลยตรงนี้เป็นอีกหนึ่งข้อที่รู้สึกว่าเป็นประโยชน์ที่ผมจะนำมาใช้งานในการทำงานหรือว่าการท่องเที่ยวจริงๆได้ดีเลยครับ เดินทางมาถึงกันข้อที่3นะครับผมก็ในข้อนี้เนี่ยมันอาจจะเฉพาะตัวแล้วก็การใช้งานของผมนิดนึงนะก็คือกล้องเนี่ยมันออกแบบมาเพื่องานวิดีโอได้มากกว่ากล้อง gen เก่าๆที่เป็น APS-C ของ Sony รวมไปถึงมากกว่ากล้องเกรดในราคาเดียวๆกันนะครับผมของหลายๆค่ายนะแต่อาจจะไม่ได้ดีที่สุดในมุมมองของใครหลายคนก็ต้องลองเปรียบเทียบกันอีกทีนึงตรงนี้ ก็คือในส่วนตัวของผมเองเนี่ยเมื่อก่อนเนี่ยผมก็จะใช้พวกทั้งกล้องที่มันเน้นไปในทางภาพนิ่งโดยเฉพาะ แล้วก็กล้องที่เน้นไปในทางวิดีโอโดยเฉพาะไม่ว่าจะเป็น GH4 GH5 ตัว S1H อะไรเงี้ยของ Panasonic เนาะแม้ว่าด้านวิดีโอเนี่ยมันจะเทพมากๆเมื่อเทียบกับยุคสมัยที่มันออกมานะแล้วก็ไฟล์เนี่ยก็ค่อนข้างดีเลย แต่ว่าในส่วนของภาพนิ่งเนี่ยโดยเฉพาะ GH4 GH5 เนี่ยที่เป็นเซนเซอร์แบบ Micro Four Thirds เนี่ยความละเอียดความคมชัดต่างๆเนี่ยก็ยังทำได้ไม่ดีเท่า APS-C หลายๆตัวในช่วงนั้นนะครับส่วนตัว S1H เนี่ยด้วยความที่เป็น full frame ขึ้นมาแล้ว แต่ว่าโดยลักษณะของไฟล์ภาพแล้วก็ look ต่างๆอะไรเงี้ยรวมไปถึงน้ำหนักที่ค่อนข้างมากเนี่ยก็ยังไม่ตอบโจทย์ผมเช่นกัน แต่ก็ต้องขอย้ำตรงนี้อีกรอบนะครับว่าเป็นความคิดเห็นส่วนตัวเท่านั้นนะเพราะว่าหลายๆท่านเนี่ยก็จะชื่นชอบในลักษณะของไฟล์ค่ายแล้วก็ขนาดเซ็นเซอร์เนี่ยที่แตกต่างกันออกไปนะครับผมการมาของเจ้าตัว A6700 เนี่ยสำหรับผมผมว่าราคาเนี่ยมันกำลังโอเคในระดับกลางๆนะแล้วก็มีเรื่องของเทคโนโลยีที่แน่นอนโฟกัสที่เราพูดถึงไปเมื่อกี้นะฮะแล้วก็น้ำหนักที่เบารวมไปถึงจอ flip แล้วก็ที่สำคัญที่ผมพูดเนี่ยแหละก็คือสีที่มันถ่ายเป็นวิดีโอ 10 บิตได้นะครับตรงนี้เนี่ยมันค่อนข้างจะตอบโจทย์แล้วก็เหมาะสมกับผมตรงที่ว่าผมต้องการกล้องที่สามารถถ่ายวิดีโอได้ถึง 10 บิตนะสำหรับการนำมาทำสีแล้วก็ใช้งานต่อนะครับผมแต่ว่าผมเนี่ยไม่ต้องการกล้องที่มีขนาดใหญ่หรือว่าต่ออุปกรณ์เสริมเท่ากับกล้องที่เราจะเน้นไปในเรื่องของการถ่ายวิดีโอมากๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับส่วน 4K 120 เฟรมที่เป็นประเด็นกันเนี่ยว่ามัน crop ค่อนข้างจะเยอะเนี่ยคือโดยส่วนตัวเนี่ยผมอาจจะยังไม่ได้ใช้บ่อยเท่าไหร่นะนานๆนานๆทีนะผมจะได้แบบใช้อะไรอย่างเงี้ยนะสำหรับการทำ vlog ในชีวิตประจำวันนะครับหรือว่าการปั้นช็อตต่างๆตรงเนี้ยก็เลยยังรู้สึกว่าณปัจจุบันเนี่ยยังไม่เป็นปัญหาสำหรับผมเท่าไหร่นะฮะแล้วก็ในอนาคตเนี่ยก็อาจจะได้ใช้บ้างแล้วก็อาจจะหาวิธีจัดการกับมันได้นะครับผมแต่ก็เข้าใจหลายๆคนนะที่รู้สึกว่ามันแบบมัน crop เยอะไปอย่างเงี้ยนะก็ตรงนี้ก็ลองรอดูกันในการพัฒนาของรุ่นต่อๆไปนะครับและหนึ่งในประเด็นสำคัญที่ผมได้หยิบมาไว้เป็นแบบช่วงท้ายๆแล้วกันเนาะตรงนี้ก็คือเป็นเรื่องของราคานั่นเองนะครับผมคือต้องยอมรับว่าในกล้องที่มัน range ราคาแบบประมาณ 50,000 บวกลบเนี่ยในปัจจุบันทั้งตลาดมือ1แล้วก็มือ2เนี่ยมีให้เราได้เลือกเยอะมาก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  ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของกล้อง DSLR เกรดโปรหรือว่ารุ่นท็อปๆของเมื่อก่อนเนี่ยที่ราคาปัจจุบันมือ 2 ลงมาเยอะแล้วนะครับ แล้วก็ยังได้เซ็นเซอร์เป็น fullframe รวมไปถึงกล้องที่แบบว่าออกมาเป็นไฮบริดจากหลายๆค่ายอย่างพวก Sony Fuji Panasonic ต่างๆเนาะที่อาจจะมีทั้งรุ่นเก่าที่แบบราคาเริ่มต่ำลงไปกว่า 50,000 แล้วรวมไปถึงรุ่นใหม่ที่เปิดตัวก็ใน range เดียวกัน แล้วก็ของ Sony เองเนี่ยที่มีหลายรุ่นมากๆใน range นี้ไม่ว่าจะเป็น A7 III มือ 2 A7C มือ 2 ตัว A6700 หรือว่า A6600 แล้วก็เอาส่วนต่างไปซื้อเลนส์ดีๆอะไรเงี้ยแต่สิ่งหนึ่งที่ทำให้ผมตัดสินใจซื้อเจ้าตัว A6700 โดยไม่ลังเลเลยเนี่ยก็คือแน่นอนว่าเรื่องของเทคโนโลยีที่มันออกมาช่วยในการที่เราจะสามารถพกกล้องตัวเดียวกับเลนส์คู่ใจอีกสักตัว 2 ตัวเนี่ยไปแล้วโฟกัสอยู่มากขึ้น ได้วิดีโอที่มันคุณภาพดีมากขึ้น แล้วก็ได้น้ำหนักที่โดยรวมเนี่ยเบาลงอะไรอย่างเงี้ยคือมันเป็นจุดร่วมของความลงตัวแล้วก็ความที่แบบว่าผมได้ใช้ประโยชน์จากมันได้แบบเต็มที่พอดีอะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าไหนๆที่จะเรื่องงบประมาณเท่านี้แล้วเนี่ยผมก็มองว่าเลือกของใหม่ที่มันน่าจะตอบโจทย์แล้วก็ช่วยเราในการทำงานได้สะดวกอะไรเงี้ยมากกว่านะครับผมซึ่งทั้งหมดเนี่ยแน่นอนว่าบางคนก็อาจจะมองว่าเฮ้ยมันเกินความจำเป็นฉันใช้ไม่หมดหรอกหรือว่าบางทีวิดีโออาจจะไม่ได้มีเวลามาทำสีขนาดนั้นอะไรอย่างเงี้ยผมก็มองว่าบางทีก็อาจจะลองดูตัวอื่นที่อาจจะเน้นประสิทธิภาพเฉพาะด้านไปมากกว่า หรือแบบว่าได้ภาพนิ่งที่มันดีกว่าไปเลยเนาะอย่างของ Sony เองเนี่ยก็จะมี A7 Mark III มือ 2 แล้วก็มี A7C มือ 2 เนาะที่ราคาเนี่ยต่ำกว่าราคา Pre-order ของตัวนี้อีกนะ ประสิทธิภาพในเรื่องของเซนเซอร์แน่นอนว่าเป็น fullframe เนี่ยมันก็จะได้ในเรื่องของการเก็บแสงที่ดีกว่ารายละเอียดที่เยอะกว่า แล้วก็เรื่องของความคมชัด depth of field ต่างๆอะไรเงี้ยที่มันดีกว่า แต่ว่าในเรื่องของอ่ะแน่นอนว่าอย่าง A7 Mark III อย่างเงี้ยมันก็จะได้เป็นจองัด ซึ่งโดยส่วนตัวหลังจากที่ผมใช้มาพักใหญ่ๆกับตัวนั้นเนี่ยก็ไม่ได้ถูกใจเท่าไหร่ หรืออย่างของ A7C เนี่ยที่มันได้จอ flip ข้างคล้ายๆกับตัว A6700 เนี่ยผมก็มองว่า setup ของระบบโดยรวมของ Fullframe ก็ยังน้ำหนักเยอะกว่า รวมไปถึงงานวิดีโอที่มันแบบยังไม่ได้ 10 บิตเท่ากับตัวนี้อะไรอย่างเงี้ยก็เลยรู้สึกว่าอย่างที่ผมได้กล่าวไปก็คือเจ้าตัว A6700 เนี่ยมันเป็นอะไรที่ลงตัวแล้วก็เป็นส่วนผสมของสิ่งที่ผมจะใช้งานในปัจจุบันเนี่ยหลาย ๆ อย่างได้มากกว่าแล้วก็ครบเครื่องกว่า คิดว่าน่าจะใช้ตัวนี้ไปอีกพักใหญ่ๆแล้วก็อาจจะไปเก็บเงินเพื่องอกเลนส์อะไรต่างๆ อีกทีหนึ่งนะครับผมทั้งหมดนี้มันก็เลยเป็นเหตุผลว่าทำไมผมถึงตัดสินใจยังไม่กลับไปใช้ fullframe ในตอนนี้นะไม่ว่าจะเป็นของค่าย Sony เองก็ดี หรือว่าเป็นการแบบค่ายอื่นก็ดีอะไรเงี้ยก็รู้สึกว่าความชื่นชอบแล้วก็เรื่องของสิ่งที่จะใช้ทั้งหมดเนี่ยมันมารวมกันอยู่ในกล้อง A6700 ตัวนี้พอดีนะครับผมก็แม่ทีมการตลาดนี่คือแบบเหมือนแบบเอา pain point ที่ผมต้องการนี่ไปทำการตลาดเลยนะคือโดนมันทุกอย่างเลยนะครับผมก็ ใครชอบไม่ชอบยังไงเกี่ยวกับเจ้าตัว A6700 ตัวนี้เนี่ยก็เล่าให้ฟังกันได้นะครับ และในส่วนนี้นะครับก็คือเป็นส่วนที่หลายๆคนรอคอยใช่ไหมก็คือเรื่องของการเล่าให้ฟังแล้วกันนะว่าประสบการณ์ในการใช้ A6700 ตลอด 1 วันที่ผ่านมาเนี่ยเป็นอย่างไรบ้างนะครับผมเป็นแบบมินิรีวิวแล้วกันเนาะก็โดยรวมนะครับผมค่อนข้างจะประทับใจแล้วก็ไม่ผิดหวังเลยนะกับเจ้าตัว A6700 ตัวนี้นะเพราะว่า1เลยเนี่ยคือ dial ของเขาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเจ้าตัวปุ่มด้านหน้านะแล้วก็เรื่องของเนี่ยด้านหลังนะครับที่มันออกแบบมาแบบได้ละเอียดกว่า APS-C รุ่นก่อนๆของตัว Sony เองนะฮะผมแล้วก็มีความคล้ายคลึงกับตัวกล้อง Fullframe หรือว่ากล้องวิดีโอเกรดโปรของหลายๆตัวมากขึ้นเนี่ยที่มันจะสามารถสลับตัวโหมดภาพนิ่งกับวิดีโอได้ง่ายเลยตรงนี้แล้วก็เรื่องของด้านหน้าเนี่ยที่สามารถปรับรูรับแสงได้ง่ายๆเนี่ยคือมันได้ feeling ที่ค่อนข้างจะใกล้เคียงกับกล้องหลายๆตัวที่เป็นกล้องตัวเก่าที่ผมได้ใช้มาอะไรเงี้ยแล้วก็คนที่ชินกับการใช้ปุ่มหรือ dial เยอะๆอยู่แล้วเนี่ยก็ค่อนข้างน่าจะชื่นชอบตัวนี้เป็นพิเศษนะครับผมแล้วก็ในอีกส่วนหนึ่งที่ชูจุดขายแล้วก็ป้ายยากันมาในช่วงที่ผ่านมานี้นะครับก็คือเรื่องของ grip เนี่ยคือทำออกมาได้ใหญ่แล้วก็แบบพอดีมือมากๆเลยนะเมื่อเทียบกับรุ่นเก่าๆเหมือนกันนะครับคือผมเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างจะมือใหญ่มากๆเลยนะคือแบบ ปกติคือถือกล้องอย่างนี้ได้เลยเนี่ยแล้วก็ grip เนี่ยถ้าเป็นอย่างตัว A6500 เนี่ยมันก็จะแบบว่าอาจจะแบบมีความแบบ เหลือๆนิดนึงอะไรอย่างเงี้ยนะซึ่งตัวเนี้ยทำออกมาได้โอเคกว่ามากๆนะครับเพราะว่ามันมีขนาดที่ใหญ่แล้วก็พอดีมือมากขึ้นนะครับผมตรงนี้ในส่วนของแบตเตอรี่นะครับผมจากที่ผมได้ลองเอาไปลุยมาในกรุงเทพอะไรเงี้ยนะตั้งแต่ช่วงแบบสายๆจนถึงประมาณหัวค่ำอะไรเงี้ยก็มีถ่ายบ้างหยุดพักบ้างวิดีโอบ้างอะไรเงี้ยก็ถือว่าก้อนเดียวเอาอยู่นะถึงแม้ว่ามันจะสุ่มเสี่ยงที่มันแบบว่าจะหมดไปหน่อยอะไรเงี้ยก็คือแบบเกือบหมดแล้วอ่ะก็รู้สึกว่ามันค่อนข้างจะตอบโจทย์สำหรับการพกไปเพื่อแบบไปอีเวนต์วันเดียวอะไรเงี้ยนะครับซึ่งก็ถ้ามีอีกก้อนนึงเนี่ยก็จะอุ่นใจมากขึ้นแล้วก็อีกจุดหนึ่งที่ค่อนข้างจะชื่นชอบแล้วก็ไม่ผิดหวังเลยนะครับผมก็คือแน่นอนว่า setup ของทั้งระบบเนี่ยเมื่อรวมกับเลนส์แล้วเนี่ยมันค่อนข้างจะเบามากๆเลยเนาะอย่างอันนี้เป็นเลนส์ kit ใช่ไหมฮะจริงๆรวมแล้วเนี่ยมันก็น่าจะประมาณแค่ 600-700 กรัมเองนะตรงนี้ก็ สบายมากๆเลยก็คือแบบถือตัวปิวเลยตรงนี้นะครับผมหรือว่าการพกไปถ่าย vlog ที่แบบว่าต้องใช้เลนส์ที่มันอาจจะดูวายมากขึ้นหรือว่า f กว้างมากขึ้นอะไรเงี้ยก็ยังน้ำหนักยังอยู่ในจุดที่สามารถถือได้เรื่อยๆโดยที่แบบไม่ได้เมื่อยล้าเกินไปอะไรอย่างงี้นะครับผมแล้วก็มันเป็น setup ที่อย่างที่บอกคือไม่ได้ใหญ่เกินไปนะสำหรับการพกพาแล้วก็ไปในกระเป๋ากล้องที่มันแบบเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยนะครับแล้วก็ส่วนสุดท้ายนะครับที่เราไม่พูดถึงไม่ได้นะครับผมก็คือเรื่องของคุณภาพของภาพนิ่งกับวิดีโอนั่นเองนะตัวเซนเซอร์เนี่ยเขาได้ปรับมาเป็น 26 ล้านพิกเซลเนาะเมื่อเทียบกับตัวก่อนหน้าอย่าง A6600 ที่เป็น 24 ล้านพิกเซลนะครับผมแล้วก็ตัวประมวลผลเนี่ยเขาใช้ตัว BIONZ XR นะซึ่งเป็นการประมวลผลแบบใหม่ของตัว Sony เขาทำให้ไฟล์ที่ออกมาเนี่ยมันดีขึ้นตามยุคตามสมัยเนาะมีเรื่องของรายละเอียดในส่วนที่มืดที่สามารถนำมาขุดหรือว่านำมาใช้ได้ดีขึ้นนะครับ และในส่วนของวิดีโอเนี่ยแน่นอนนะครับว่า 10 บิต 422 เนี่ยเป็นอะไรที่ผมฟินมากๆ แล้วก็ใช้ตลอดเวลาเลยนะในปัจจุบันก็ตรงนี้เนี่ยคิดว่าน่าจะทำให้ในคอนเทนต์หลายๆอย่างหลังจากนี้มันออกมาถูกใจแล้วก็สีสันครบถ้วนมากขึ้นนะครับผมและโหมดกันสั่น 5 แกนนะครับผมตรงนี้เนี่ยคือแบบพอมันมามีตรงเนี้ยมันก็สามารถเดินถ่าย vlog ได้มั่นใจมากขึ้นนะคือมันอาจจะไม่ถึงกับไม่สั่นเลยอะไรอย่างเงี้ยเนาะหรือมันอาจจะไม่ได้เทพแบบพวกของมือถือหรือ Action Mode ใน iPhone อะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าสิ่งที่ได้มาคือเราจะได้ภาพที่โดยรวมมันไม่ได้สั่นมากเพื่อเอามาปรับในโปรแกรมในคอมพิวเตอร์อีกทีนึงมากกว่านะครับผมโดยรวมถือว่าค่อนข้างประทับใจแล้วก็ไม่ผิดหวังนะครับผมถึงแม้ว่าค่าตัวอาจจะดูแรงไปสักนิดหนึ่งนะสำหรับหลายๆท่านที่มองว่าเฮ้ย APS-C เนี่ยมันต้องแบบราคาค่าตัวขนาดนี้เลยเหรอแต่ผมเชื่อว่าก็จะมีอีกหลายๆท่านเนี่ยที่ฟังมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยเนี่ยแหละมันคือจุดลงตัวของไลฟ์สไตล์หรือว่าการใช้งานชั้นเลยนะครับในราคาที่แบบว่ามันกำลังโอเคตรงนี้นะแล้วก็แน่นอนว่าเรื่องเทคโนโลยีเรื่องปุ่มแล้วก็เรื่องของคุณภาพไฟล์ต่างๆรวมไปถึงจอ flip เนี่ยก็ค่อนข้างจะตอบโจทย์ผมได้ 100% เลยนะครับสำหรับเจ้าตัว A6700 ตัวนี้เนาะใครที่สนใจก็ช่วงนี้ลองไปดูในบางร้านนะครับผมก็ไม่แน่ใจว่ายังได้ในเรื่องของของแถม pre-order อยู่หรือเปล่านะตรงนี้ก็ลองไปศึกษาดูกันนะครับผมหรือว่าถ้าใครไม่รีบเนี่ยก็ลองดูพวก 8.8 9.9 แล้วก็ใช้โค้ดร่วมกับบัตรเครดิตต่างๆเนี่ยผมว่าน่าจะช่วยลดราคาค่าตัวของเขาเนี่ยลงมาได้พอสมควรเลยครับผมถ้าใครมีคำถามอะไรหรืออยากแลกเปลี่ยนอะไรเนี่ยคอมเมนต์ไว้ด้านใต้คลิปเลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe รวมไปถึงแบบกดกระดิ่งด้วยนะครับของช่อง GojiGOD นะเพราะว่าช่วงนี้เนี่ยก็รู้สึกว่าต้องต่อสู้กับระบบการมองเห็นของ Facebook แล้วก็ YouTube แบบค่อนข้างพอสมควรเลยนะครับยังไงมีโอกาสเนี่ยเดี๋ยวเรามาทำรีวิวแบบละเอียดของเจ้าตัว A6700 อีกทีหนึ่งนะครับผมแล้วก็คอนเทนต์ส่วนมากหลังจากนี้ของช่อง GojiGOD เนี่ยก็จะเป็นการใช้ A6700 ในการทำคอนเทนต์นะครับผมร่วมกับตัว iPhone 14 Pro ที่กำลังถ่ายอยู่ตอนนี้นั่นเองนะครับยังไงในวันนี้นะครับผมก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอออกไปถ่ายรูปถ่ายวิดีโอเล่นอีกหน่อยนะแบบกำลังเห่อมากๆเลยตอนนี้นะครับยังไงเดี๋ยวเราพบกันในคลิปหน้านะครับผมสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
และนี่นะครับก็เป็นการ test เสียงนะครับของไมโครโฟน Sony A6700 นะครับผมในระยะที่ห่างจากกล้องประมาณ 1 ไม้บรรทัดถึง 1 ไม้บรรทัดครึ่งนะครับก็อันนี้พูดแบบเสียงปกติเลยนะก็คิดว่าน่าจะได้ระดับหนึ่งเลยเนาะถ้าทั้งที่รอบข้างเนี่ยอาจจะมีแบบเสียงของความวุ่นวายก่อสร้างรถยนต์อะไรต่างๆนะครับก็ลองประกอบการพิจารณาดูนะแต่ว่าจริงๆแล้วเนี่ยถ้าเกิดว่ามีงบประมาณจริงๆเนี่ยอยากให้ลองซื้อพวกไมโครโฟนติดหัวกล้องอะไรอย่างเงี้ยเนาะอย่างตัวล่าสุดที่เพิ่งออกมาเนี่ยก็น่าสนใจมากๆเลยนะครับผมก็ยังไงลองไปดูกันนะครับตอนนี้ก็เป็นระยะ 18 นะมันก็จะมีความแคบนิดนึงนะแต่ว่าถ้าเราปรับมาเป็นระยะ 10 เนี่ยมันก็จะมีความกว้างแบบเห็นได้ชัดเลยนะครับผมก็ลองดูแล้วกันว่าถ้าคุณเป็นสายท่องเที่ยวหรือว่า vlog อะไรอย่างเงี้ยก็ลองดูระยะเลนส์ที่เหมาะสมนะครับอันนี้ก็จะเป็นการเดินลงบันไดนะโอเค นี่จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ